ทำไมต้องทำแบบนี้นะคุณยาย เราสงสัยคุณยายช่วยตอบที why นู่น why นั่น why นั้น why นี่สงสัยแต่ละทีก็ why why
ถ้าหนูไม่รู้ ยายจะตอบให้ หากสงสัยฟังให้เข้าใจ หนูจะปิ๊งไอเดียกระจาย เดี๋ยวยายตอบให้จะได้เลิกถาม why why
จำไมแอนด์เดอะแก๊ง Special ซีรีส์หนึ่ง ยายจ๋า
จ๋า
หลานถามได้
ยายตอบได้ เสนอตอน
มิจฉาชีพออนไลน์
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดูแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ สับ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 ให้ละเอียดเลยนะคะ
สับอะไรครับ คนคิ้ว
ไอไอไอ อะไรกันเนี่ยพ่อหนุ่มนิรนามนามเพราะ
แล้ววันนี้คนคิ้วไปไลฟ์ที่ไหนเหรอครับ
วันนี้หนูจุ้นคนคิ้วคิ้วจะพามาเที่ยวเทศกาลสวนในครัวห่างจากวิลล่าที่หนูจุ้นพักประมาณสามสิบนาทีค่ะ นี่นี่หนูจุ้น คุยกับใครอยู่คะเนี่ย ก็พูดคุยทักทายด้อมที่ติดตามหนูจุ้นทางหนูจุ้น Channel ไงคะคุณแม่
Happy Birthday นะครับ คนคิ้ว ขอให้คิ้วคิ้วแบบนี้ตลอดไปนะครับ
ไอ้ ดูได้ไงคะเนี่ยว่าวันนี้วันเกิดหนูจุ้น
ผมเป็นด้อมหนูจุ้น Channel ก็ต้องรู้สิครับ มีความสุขมากๆนะครับ
ขอบคุณนะคะคุณไม้ อะไรกันคะเนี่ย รู้กระทั่งวันเกิดหนูจุ้นเนี่ยนะ ก็หนูจุ้นเป็นคนสาธารณะก็ต้องเปิดเผยข้อมูลให้ดอมได้รู้สิคะคุณแม่แต่แม่ว่า คุณแม่ยุคอนาล็อกคงไม่เข้าใจเด็กยุคดิจิตอลหรอกค่ะ
คิ้วคิ้วคิ้วอะไรกัน นึกว่าสะพานโค้งต่างระดับ
เฮ้ยนี่โชค ตั้งใจอ่านหนังสือหน่อยดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวจะไม่ก็ถูกยายแจ๋วดุอีก ว่าทำไงให้เพื่อนไม่ผ่านท่องสูตรคูณ
มีสมาธิหน่อยสิเจ้าโชค
จะอุ้ย เฮ้ย ก็โชคพยายามแล้ว แต่มันไม่เข้าหัวเลยเนี่ย
ไงล่ะ โดนเอ็ดเลยอ่ะ
อืมนี่นี่จำไม ยายหนูจุนเนี่ยไลฟ์เอายอดไม่หยุดเลยนะ
โห มีคนเข้ามา happy birthday หนูจุ้นด้วยอ่ะ
คุณด้อมเนี่ย
เอ้ย
เขารู้วันเดือนปีเกิดหนูจุ้นได้ยังไง
อืม
ก็หนูจุ้นน่ะ เขียนบอกในหน้าเพจ
โอ้
หนูจุ้น Channel ไงล่ะครับ
โห
ใค รๆเขาก็ทำกันทั้งนั้น
โอ้ยจะทันไหมเนี่ย
หืม
ฮะ
จำไหมทำอะไรล่ะลูก
เอิมจำไม ก็กำลังใส่ข้อมูลของจำไม ในจำไมเพจไงล่ะครับ
หืม
นี่ก็ใกล้วันเกิดจำไมแล้วอ่ะเดี๋ยวไม่มีใครมา happy birthday
อืม เอาเดี๋ยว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 ก่อนจำไหม เราจะเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวเราในสาธารณะทั้งหมดไม่ได้นะมันอันตราย
เอออันตรายยังไงเหรอครับ
คนที่เขาไม่หวังดีหรือที่เรียกว่ามิจฉาชีพเขาจะเอาข้อมูลเราไปหลอกคนอื่น
เออ ว้า โห
หรือเอาข้อมูลเราไปใช้ได้
เอ้ย เออ
เช่น
เออ
ปลอมตัวมาเป็นเราไปขอยืมเงินหรือกู้เงินซื้อบ้านซื้อรถ
หืม อืม
โอ้ย
โอ้โห
มันขนาดนั้นเลยเหรอครับยาย
เฮ้ย อุ้ยตายตายลบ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 ทันไหมเนี่ยเริ่มน่ากลัวละ
อืม
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ หนูจุ้นคนสวย รับสายค่ะ
เราเองจำได้ป้า
เสียงคล้ายๆ เออโชคเหรอ
ใช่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  เราโชคเองก็โชคเป็นหวัดเลยออกมาซื้อยาเนี่ย
และทำไมใช้เบอร์นี้ล่ะ โชคจริงปะเนี่ย
ก็โชคลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้านนี่ยืมโทรศัพท์เอ่อเภสัชที่ร้านโทรหาเนี่ย
ลืมโทรศัพท์ไว้บ้านจำไหมเหรอ
เออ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 ใช่ใช่บ้านจำไหม
หลอกล่อนิดเดียวก็เริ่มตายใจ
โชคลืมเอาตังติดตัวมา ขอยืมสัก พันหนึ่งดิ ต้องจ่ายค่ายาเนี่ย
อืม ไม่ได้ไม่ได้ต้องระวังแม่เตือนไว้แล้วเมื่อกี้ถ้าเป็นโชคจริงๆ เราเกิดวันไหนอะ
แหม เล่นโพสต์ข้อมูลตัวซะทุกเรื่อง มิตรอย่างเราไม่รู้ก็บื้อแล้ว
ก็วันนี้ไง เราจะโทรมา happy birthday ด้วย
จำวันเกิดหนูจุนได้ด้วย รอแป๊บเดี๋ยวหนูจุนโอนให้
เวลาผ่านไป
สวัสดีค่ะยายแจ๋ว
อืม
จำไม อ้าวโชค
นะ
ไหนว่าไม่สบายไง
หืม
หายยังอะ
หายอะไรยายกบ
ไอ้ มาบูลลี่หนูจุนทำไมเนี่ย เมื่อเช้ายังชมหนูจุนอยู่เลยอะ
หืม
นิสัย เอาเงินคืนหนูจุนมาเลยเจ้าเขียว
จะเอ้ย เงินแงนอะไร ไปเอาของเธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะฮะ
ก็เมื่อเช้าไง
หืม
โทรมายืมหนูจุนว่าจะไปซื้อยาแก้หวัด
เพี้ยนปะ โชคไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อยอะ
เออ อืม
แล้วก็ไม่เคยยืมเงินหนูจุนด้วย
อืม
เอ้า แล้วที่โทรมายืมเงินหนูจุน
โอ
ใคร้กันน่ะ
อ๋อ
อืม
เมื่อไหร่จะหยุดโทรศัพท์หลอกชาวบ้านเขาเนี่ยลุง
หืม
เฮ้ย
หนูจุนถูกมิจฉาชีพหลอกแล้
เฮ้ย
ว
ยายเพิ่งจะเล่าให้โชคกับจำไม่ฟังหยกหยก
ว่าแต่โดนไปเท่าไหร่ล่ะหนูจุน
หนึ่งพัน
ฮะ
ค่าขนมหนูจุนทั้งสัปดาห์เลยอะ
อุ้ย
โอ้
หนึ่งพัน
โอ้
คนแปลกหน้าหรือเปล่า ไว้ใจได้หรือเปล่า หากจะคนที่ดูดีดีดีหากจะคนที่พูดดีดีดีต้องระวังไว้ก่อนนะ คนแปลกหน้าหรือเปล่า ไว้ใจได้หรือเปล่า หากจะคนที่ดูดีดีดีหากจะคนที่พูดดีดีดีต้องระวังไว้ก่อนนะ เธอ คนแปลกหน้าหรือเปล่า ไว้ใจได้หรือเปล่า หากจะคนที่ดูดีดีดีหากจะคนที่พูดดีดีดีต้องระวังไว้ก่อนนะ คนแปลกหน้าหรือเปล่า ไว้ใจได้หรือเปล่า หากจะคนที่ดูดีดีดี หากเจอคนที่พูดดีดีดีต้องระวังไว้ก่อนนะ เธอ